ครับวันนี้เราก็มาเสนอนะครับ ตัวแท่นดัดเหล็กนะครับ แบบมือโยกนะครับ ตัวนี้นะครับ เราเป็นโรงงานผลิตเองขายเองนะครับ ในราคาประหยัดนะครับ เรามีทั้งหมดห้ารุ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับที่การติดตั้งนะครับ เราก็จะมีน็อตพร้อมแหวนนะครับ เราก็จะมายึดนะครับน็อตนะครับ เจาะรูยึดน็อตนะครับ ตามรูต่างๆนะครับ รูที่หนึ่งรูที่สองนะครับ และตรงนี้นะครับ รูที่สามนะครับ ฝั่งนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นรูที่สี่นะครับ ยึดให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมาใส่ตัวด้ามนะครับ ใส่ตัวด้ามแล้วยึดน็อตนะครับ และขันให้แน่นนะครับ แล้วเราก็จะมาเกี่ยวสปริงนะครับ แล้วก็ปิดน็อตนะครับ อัดเข้านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนะครับมินินะครับ ดัดเหล็ก หกถึงเก้า มิลปอกเสาปอกคานนะครับ ตัวนี้ราคาจำหน่ายเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งและเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้ามดัดนะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ ห้าสิบ เซนนะครับ เพื่อให้การตีกลับนะครับ ได้เร็วขึ้น ทำงานได้ไวขึ้นนะครับ ตัวนี้ขนาดแท่นนะครับ ก็จะมีความยาว ยี่สิบ เซนนะครับ ถ้าจะดัดเลยนะครับ ก็ทำที่เกี่ยวเอานะครับ เป็นลิ่มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตล็อกองศานะครับ ไว้สำหรับล็อกองศานะครับ เวลาเราดัดนะครับ ดัดเข้ามานะครับ เวลาชนนะครับ ชนตัวนี้นะครับ ก็จะนะครับ ได้องศาตามที่เราต้องการนะครับ รุ่นที่สองนะครับ ก็จะเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ ดัดเหล็ก หกถึงเก้า มิลนะครับ ราคาจำหน่ายเพียง สองพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งและเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้ามโยกนะครับ ก็จะมีความยาวนะครับ หกสิบ เซนติเมตรนะครับ ความยาวของตัวแท่นนะครับ ก็จะยาว หกสิบ เซนติเมตรเช่นกันนะครับ ตัวนี้ดัดปอกนะครับ สี่สิบ หกสิบ ได้สบายๆนะครับ หรือดัดได้เกินนะครับ ตัวเครื่องก็ได้นะครับ สินค้ารุ่นที่สามนะครับ ก็จะเป็นนะครับ รุ่นดัดนะครับ หกถึงสิบสอง มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาจำหน่ายเพียง สามพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งและเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้ความยาวของด้ามโยกนะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ตัวแท่นนะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่นะครับ หกสิบ เซนติเมตรนะครับ มีจิ๊กไว้จับหน้ากว้างหน้ายาวนะครับ สามารถดัด ยี่สิบ ก็ตั้งไว้ ยี่สิบ นะครับ หรือ สี่สิบ นะครับ ก็ตั้งไว้ สี่สิบ นะครับ ไว้ใช้เกี่ยวนะครับหรือจะดัดเลยตัวเครื่องนะครับ ก็ใช้การตอกลิ่มเอาแทนนะครับ ตัวนี้นะครับก็ลูกบูทดัดนะครับ ก็จะใหญ่เป็นพิเศษนะครับ เพื่อให้ดัด สิบสอง ได้ง่ายได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวเพลาดัดสแตนเลสนะครับ ก็จะเสริมบ่านะครับ แข็งแรงขึ้นนะครับ รุ่นที่สี่นะครับก็จะเป็นรุ่น เก้าถึงสิบหก มิลนะครับตัวนี้ราคาจำหน่ายเพียงนะครับ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับหน้าแท่นหกสิบเซนเท่ากันนะครับตัวนี้นะครับด้ามดัดจะยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับตัวนี้นะครับมีจิ๊กจับหน้ากว้างหน้ายาวนะครับตัวค้ำยันหลังเท่ากันนะครับตัวนี้นะครับ ลูกบูทดัดนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับพร้อมเพลาดัดสามศูนย์สี่นะครับสแตนเลสนะครับเสริมบ่านะครับแข็งแรงนะครับ ตัวน็อตตั้งองศานะครับอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ ขอบคุณครับถามมาเยอะนะครับว่าตัวใหญ่นะครับสามารถดัดเหล็กเล็กได้ไหมเด็กหกได้ไหมครับด้วยช่องที่นะครับห่างนะครับทำให้นะครับเดี๋ยวดัดให้ดูนะครับ ทำให้มุมองศาที่ได้นะครับมันไม่สวยเหมือนตัวเล็กนะครับเพราะตัวเล็กนะครับมันจะได้มุมที่คมกว่าเยอะนะฮะ เปรียบเทียบให้ดูนะครับอันนี้จากตัวเล็กนะครับอันนี้จากตัวใหญ่นะครับ สุดท้ายนะครับดัดเหล็กข้ออ้อย สิบสองถึงยี่สิบ มิลนะครับในราคา หกพันแปดร้อย บาทนะครับรุ่นนี้ต้องมัดจำนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อประกันเป็นค่าส่งนะครับป้องกันการไม่รับของนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้น้ำหนักตัวเครื่องนะครับเฉพาะตัวเครื่องนะครับยี่สิบห้ากิโลนะครับตัวด้ามโยกนะครับจะหนักอยู่สิบห้ากิโลนะครับตัวนี้นะครับ
สิบสองมิลเต็ม สามเส้นนะครับ โดยดัดคนเดียวนะครับ